เคตอบคำถามเรื่องของตำแหน่ง training ในองค์กรนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ คือส่วนมากแล้วจะอยู่ในสายงาน HR นะ บางบริษัทก็แยกไปเป็น training กับ Learning and Development L&D ไปเลยอย่างเงี้ย ก็เรามาเทียบกันก่อนนะ ความเสี่ยงแน่นอนงานเอกสารงาน routine งานง่ายๆ งานทำซ้ำถูกแทนที่แน่นอน งานประสานงานเชิงแอดมินไปแน่นอน ออกใบประกาศทำโปสเตอร์อะไรต่างๆ แล้วก็พวกการจัดอบรมที่เป็นเนื้อหาเหมือนกันทุกคนเนี่ย แล้วก็การทำสไลด์หรือสื่อพื้นฐานซ้ำๆ งานพวกนี้ไม่จำเป็นที่ต้องใช้มนุษย์มาทำแล้ว AI ทำได้ดีกว่าก็คือพวกคอนเทนต์ซ้ำๆ เพราะ AI เข้ามา in charge หมดแล้วนะทำ e-learning ได้ดีกว่า training ที่เน้น lecture อย่างเดียว AI ก็ทำได้ดีกว่า การวัดผลที่ยิง feedback form แบบง่ายๆ อันนี้ก็ AI แทนเช่นกัน ส่วนงานที่ยังมั่นคงอยู่นะสำหรับสาย training ก็คือความเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรที่มันยังต้องเป็นคนทำเท่านั้นอยู่เป็นคุณทำเท่านั้นอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเชื่อมโยงเรื่องของการฝึกอบรมกับค่านิยมบริษัทกับ value นั่นแหละ value ของบริษัทวิสัยทัศน์ของประธานกรรมการต่างๆ facilitator ที่ดึงผู้เรียนมามีส่วนร่วมจริง คือพยายามทำให้เขาเห็นถึงประสบการณ์ที่แท้จริงให้ได้ ดึงให้มีส่วนร่วม ดึงให้เสนอความคิดเห็นให้ได้ ลักษณะเนี้ยเรื่องงานพวก coaching mentoring ที่ต้องใช้ mentor mentor ทั้งหลายนะ ที่ยังต้องใช้ empathy ความเห็นอกเห็นใจกัน ความเข้าอกเข้าใจกัน การสานสัมพันธ์ระหว่างทีมอะไรเงี้ย พวกนี้ยังสำคัญอยู่ยังมั่นคงด้วยนะคะ แล้วก็ให้ไปเพิ่มเรื่องของการออกแบบ learning journey ไปเลย ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรของเพื่อนๆนะ เติมทักษะที่บอกอยู่แล้วนะ ยิ่ง training ยิ่งต้องเติมเลยนะ soft skill เพราะว่าถ้าสาย training ไม่มี soft skill ก็เตรียมตัวถูกคนที่มี soft skill แล้วก็เก่งกว่าแทนที่แน่นอน เรื่อง communication leadership แล้วก็ teamwork สามอันนี้สำคัญที่สุด แล้วก็ใช้เรื่องของ human interaction ที่สร้างแรงบันดาลใจ ถ้าคุณเป็นสาย training หรือคุณเป็น leadership of training corporate เนี่ย field ที่มันเป็น human interaction ให้แรงบันดาลใจหรือคอร์สที่สร้างแรงบันดาลใจกับพนักงานในบริษัท เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีหลาย ๆ องค์กรที่ lay off กันไปซะเยอะจากกลุ่ม AI หรือว่ากลุ่มที่ขาดทักษะบางอย่างเนี่ยมันทำให้พนักงานในองค์กรมันเริ่มอกสั่นขวัญแขวนนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเน้นเรื่อง inspiration ให้กับกลุ่มพนักงานให้ได้ พัฒนาไปเป็น corporate trainer corporate coach ไปเลย สร้างตัวเอง สร้างตัวเองให้ได้ที่เน้นเรื่องของ experiential learning คือทำ blend learning ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แล้วก็เชื่อมกับ HR ในการออกแบบ career path อันนี้ก็จะยิ่งโตนะ โอกาสรอดภายในเราไม่ต้องพูดถึง 10 ปีอะภายใน 5 ปีนี้แล้วกัน และอีกอันนึงให้ไปเติม skill ทางด้าน AI learning tools อันนี้ต้องใช้เป็นอยู่แล้วนะคะสำหรับแต่ละสายมันก็จะมีdetail ของแต่ละศาสตร์แต่ละสายนะออกแบบพวก micro learning กับ gamification เพื่อสร้าง engagement ของคนในทีมของ staff ของผู้บริหาร ระหว่างผู้บริหารกับ staff หรือพันธมิตรกับ staff คู่ค้ากับ staff เป็นต้น แล้วก็ให้ไปเปิดจัด training เรื่องของ Digital Literacy ที่เคยพูดไปแล้วนะคะ แล้วก็ AI Literacy ต่างๆ ที่ตอนนี้ 2 ตัวนี้มันเป็น baseline skill ที่ทุกองค์กรจะต้องมี ถ้าคุณยังทำงานองค์กรอยู่หรือว่ายังเป็นสายองค์กร ต้องพัฒนาเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว